อย่าว่าซั่นว่าซี้
ฮะ
มาลอง
อย่าว่าซั่นว่าซี้ อยู่ไสปลา ฮะ มาแต่บ้านหนองปลาดุกพุ้น โอ้
เออ พุ้น ไปบ้าน
แม่นเหรอ เมิดมื้อเฮ็ดจั่งใด เมือบ้านบ่ได้จักโต เสียจั่งใด ก็เลยปลาอยู่ ก็เลยปลาจักโตอยู่
นี่นะ
ปลาโตสองโตเมิดมื้อนี่หั่น
เออ อยากเว้า
อยากอายเตอนี่เด้ ก็คุยกันซึ่งก็เป็นเตอเนาะ
เอา
กดสู้ๆ ดู เอาลองกดบักสู้ๆ ดู รับรองได้ปลาเลย เออ คักว่านี่หั่น เออ เอา มื้อนี้ยายมาขอแบ่งสายหนีบ
สายหลีดบ่
บ่นะ สายเอ็นน้อย เอ็นเบอร์ 25 เอ็น
โอ้ เบอร์ 25
เบอร์ 20 โอ้ บ่ เบอร์ 15 เบอร์ 12 ผมใส่ บ่ได้ใส่ใหญ่ ยายมันใส่ใหญ่โพด นี่ก็เลยเบิ่ง
มันใหญ่โพดเนาะ เออ
เออ เอาเหยื่อนี่หอม กลิ่นคือกันนะบ่ เอาดมมึงดูฮะ ดมมึงดู กลิ่นคือกันนะบ่ อันนี้มันหอมเด้
เออ ของเจ้าละหอมของเฮาละเหม็น
เออ
เหม็นคือเหล้าโท
อันนี้
ของ
อันใด ก็คือกัน มันกินเหล้าโทหั่นแหละ เอา ผมแบ่งเธอ
เออ
ยาย
ขอบคุณเด้อ
ยาย ให้เอาไปลองตึกเบิ่งเอ็นเด้ มีคือหยังเอ็น
มีอยู่
เอ็นมีอยู่ ใส่เอ็นน้อยแม่
อ๋อ เอ็นน้อย
เออ
ไปลองไปเบิ่งเบิ่ง
เออ
ข้อยว่าคันเพิ่นบ่
ยาย ยายนี่ เอาเดี๋ยวผม
ปลาตะเพียนบ่
ปลาหยัง ตะเพียน ตะเพียนบ่
อุ้ย มาตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่บ่ เอาเดี๋ยวผมสิแบ่งให้
โอ้โห
เอาตี ตี ตี ตีถุง
อย่าให้หลายตัวเด้อ สองตัวเด้อ อิ่มอยู่ดอกสองตัว
บ้า สองตัวมันสิอิ่มเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ต้องได้หลายตัวเลยเนาะ
เออ บ่ บ่ บ่เอาหลาย
ยายตี บ่ บ่ ยายบ่ ยายตีถุงไว้ เธอสำเร็จก็อย่าผมนะ
โอ้ย อย่าว่าจังซั่น
เออ นี่ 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 ลูกกับเมียตะเลยอยู่บ้านมาหลายอยู่นี่
บ่
เขาหายอยู่นี่ เอาเมือหลายแท้ เขาเว้า
บ่ เขาเว้าบ่
เออ
เออ โตละสิหากินก็ยาก
มื้อนี้ก็
ฮะ
ฮะ
โตละสิหากินก็ยาก
บ่แล้วก็แบ่งกันเนี่ย นี่ นี่ นี่
พอ
หารมาพอมาเพอเตอที่เอาเฮอนี่ เอา เอา เอา
โอ้ย คือให้หลายแท้เนาะ
เอานี่ นี่ เอาอีก นี่ นี่
เจ้าสิบ่ได้กิน
เอานี่เด้ มันก็มีตัวใหญ่ ผมก็มีตัวใหญ่อยู่นี่เด้ นี่เด้
โอ้ย
ไป ไป เอา
เออ โอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ
เอานี่ เอา ตัวใหญ่นี่ไปกินนี่
แล้วบ่ได้บ่หลาย
เอาไปแบ่งกัน
โอ้ย เพิ่นได้หลายยังว่าเพิ่นว่า
บ่ใช้ละ
เมียเพิ่นอยู่บ้าน
บ่ใช้แล้วนี่
เอามาหยังหลายแท้เพิ่นว่า เบ็ดเพิ่นก็ให้ หัวอาหารเพิ่นก็ให้
เอาลองเบิ่ง
โอ้ย รุ่น
โอ้ย เพิ่นให้
หมาน หมาน ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เอา เอา พอได้แล้วแลง พอได้แบ่งกัน
โอ้ย ได้กินแล้วล่ะบัด
ครับ
โอ้ย ยอมแล้ว จะ
มา ว่าสิ มาไกลโพดอันนี้หั่น รถชนเด้อยายเด้อ เอา มาแล้วก็ได้ มิตรภาพหมายปลานะครับ แบ่งกันกินเนาะ ก็ถือว่าพอได้อยู่ เอา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างละ กดใจ กดเจเป็นกำลังใจให้ดาวดาโดนะ เอา จุ๊บๆ สู้ต่อ